สิครับ ลูกช้างอุดรครับ ตัวผู้หนาๆใหญ่ๆสิครับ เนี่ยบ่าวต้อมงามแห้งงามคักเนี่ยครับเบิ่งดูลักษณะตาแต้มแก้มจ้ำสีเหลืองอลามเลยครับเนี่ยมึงดูครับ
ป้าครูต้นตัวนี้ใหญ่แท้เลยครับ
ตัวใหญ่แท้จังได้ก็ใหญ่อันนี้ก็ช้างอุดรครับตัวเมียครับเนี่ยปัญหาเริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย เป็นตัวผู้ครับผมแล้วก็สิเป็นอ่าบักเผือกน้อย สามพันเก้าร้อย ครับผม
ครูต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่าบ่าวต้อมครับ สวัสดีแฟนคลับแฟนเพจครับเป็นไงเนาะสบายดีฝนตกบ่เนาะครับมื้อนี้ครับมาพบมาพ้อกับผมมือเก่ากับบ่าวต้อมเด้อครับเด้อกะอยู่ที่ช่องบ่าวต้อมนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์มาด้วยครับเด้อแสวงฟาร์มแม่นบ่ครับ ครับผมฝากกดกดติดตามน้ำมือนี้นะครับไอผมมี ที่เด็ด มาแจก พี่ต้นน้องครับ ลูก มีพอมีสายทั้งนั้นเลยครับมือนี้ แบงค์พอพี่น้องไปเลี้ยงครับผมอันนี้แบงค์พอพี่น้องไปเลี้ยงครับผมก็ถือว่าไถ่ชีวิตเพิ่นน้ำครับผมพ่อพี่น้องผู้ใดอยากได้ก็สามารถโทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ผม ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง หก เก้า หรือว่า ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้ครับผม พิกัดของฟาร์มผมตั้งอยู่ที่ ตำบลลอมคอมอำเภอพลครับจังหวัดขอนแก่นครับผมครับผม
ครูต้นครับคลิปนี้ประมาณจากโตครับ
คลิปนี้ประมาณยี่สิบกว่าโตครับผมยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองโตคือเก่าครับผมแต่ว่ามื้อนี้ที่เด็ดทั้งนั้นเลยครับมีแต่สวยๆผู้ใดโทรฟ้าวโทรเลยครับมื้อนี้ครับมีแต่ของงามๆเลยครับผมมีแต่ลูกพ่อพันธุ์ดีๆพ่อพันธุ์ลูกหลอดเลยครับผมครับผม
ป่าครูต้นครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งคร่าวๆเนาะว่ามีตัวใดแน่แล้วกันละค่าเท่าไหร่ครับ
ครับเบิ้งคร่าวๆเบิ้งคร่าวๆครับ เบิ้งคร่าวๆจังจีครับลูกช้างอุดรครับตัวผู้หนาๆใหญ่ๆจังสิครับ เนี่ยบ่าวต้อมงามแห้งงามคักนี่ครับเบิ้งดูลักษณะตาแต้มแก้มจ้ำสีเหลืองอลามเลยครับนี่มึงดูครับ
ป้าครูต้นตัวนี้ใหญ่แท้เลยครับ
ตัวใหญ่แท้จังได้ก็ใหญ่อันนี้ก็ช้างอุดรครับตัวเมียครับเนี่ย
โอ้ตัวเมียเลยครับ
เนี่ยคู่นี่ตัวคู่เนี่ยครับคู่เนี่ยตัวละเก้าพันห้าเบิ้งลักษณะท่าทางเพิ่นเลยครับ
ป้าจากเดือนครับครูต้น
อ่าสิประมาณห้าถึงหกเดือนแล้วล่ะไอ้
เพิ่นเกิดจากแม่ใหญ่เนาะ
เกิดจากแม่ใหญ่ครับเบิ้งลักษณะเบิ้งสนักตัวเพิ่นเลยครับตัวเพิ่นตัวใหญ่ครับ
โอ้ถ่ายไหมครับ ถ่ายใหญ่นะครับลำตัวยาวสวยสูงพร้อมนะครับ
ครับผม ครับผม
ตัวเผือกประมาณจากบาทครูต้น
ตัวเผือกตัวเมียครับเพียกเผือกเพียกเมื่อเมียมีอยู่สามตัวครับตัวละตัวละหมื่นครับผม
ตัวละหมื่นเนาะ
ใช่ตัวละหมื่นครับเผือกสาวครับกำลังงามเลยครับนี่
โอ้เดี๋ยวบอกครับ
เมียนครับไอ้
โอ้เป็นตัวเมียเบิดเนาะ
ตัวเมียเบิดเลยครับผม
โอ้ครูต้นแต่ละตัวงามเนาะ
ตัวงามครับจังตัวผู้ที่กับหาพันหาครับนี่
อันนี้ห้าพันห้าเนาะ
หาพันหาผู้ครับ เนี่ย
โอ้ตัวเมียตัวนี้งามครับเผือก
เผือกงามครับผมตัวละหมื่นครับผมเผือกตัวละหมื่นมีอยู่สามตัวครับผม
โอ้สีผิวไหมครับ
สีผิวดีเพราะสุโตเลยไอ้โอ้ยสื่อสารสีชมพูเบิดเลย
แสดงว่าเพิ่นเกิดจากแม่ใหญ่พ่อใหญ่เนาะ
แม่นแม่นครับมื้อนี้ผมคัดตาดีๆมาให้เลยเพราะว่าผมอยากให้พ่อพี่น้องผู้ใดมีงบหน่อยอยากเอาไปเลี้ยงเนี่ยตัวนี้หกพันห้าครับตัวเมีย
หกพันห้า
หกพันห้าตัวใหญ่ครับผม
โอ้ยบังค้างเพิ่นครับ
ครับผม
โอ้ยค้างยานครับพี่น้องใหญ่แท้ตัวนี้ครับ
ไงครับผุนทั้งสั้นกับหกพันห้าครับบักพูนั่น
เอาคุณต้นครับเดี๋ยวบอกคร่าวๆนะครับว่าราคานี่มีอีกตัวราคานี่มีอีกตัวครับ
โอเคครับ อ่ามื้อนี้ครับผมอ่ามีเผือกตัวเมียครับเผือกเผือกสาวตัวเมียอยู่สามตัวตัวละหมื่นครับผมงามๆเลยครับบ่มีกะมีดางเลยครับแล้วก็มีลูกช้างอุดรที่งามๆหนาๆครับตัวผู้หนึ่งแม่หนึ่งอยู่เก้าพันห้าอยู่สองตัวครับอย่างละตัวแล้วก็หกพันห้าอยู่ประมาณหกพันห้าอยู่ประมาณสิบตัว
ครับ
ครับหกพันห้าประมาณสิบตัวแล้วก็สิมีห้าพันห้าครับห้าพันห้าอยู่ประมาณสามตัวครับผมแล้วก็สี่พันห้าสามตัวครับผมแล้วก็สิมีเผือกน้อยสามพันเก้าครับนั่น เผือกน้อยตัวผู้สามพันเก้าครับ แล้วก็ตัวน้อยๆตัวผู้นี่สองพันห้าครับผมนี่เริ่มต้นที่สองพันห้า
โอ้แสดงว่า ราคาต่ำสุด สองพันห้าร้อย เนาะ
ราคาต่ำสุดที่
อ่า
สองพันห้าร้อย ครับ
โอ้พี่น้องมีเงินหน่อยสามารถเลี้ยงควายได้ครับ
แมน
เห็นว่าเพื่อนครับเพื่อนกินเฟียงได้แล้วเนาะ
กินเฟี้ยงได้เบิดแล้วครับกินเฟี้ยงกินหัวอาหารได้แล้วกินหญ้าได้แล้ว
แต่ว่าคลิปนี้ผมบอกเลยครับพี่น้องเด็ดเนาะ
บ่ควรพลาดเลยครับแมนครับ
เด็ดอีหลีครับ
ครับเบิ้งท้ายเบิ้งตูดเพิ่นเลยครับคุณนะโอ้เมียตัวงาม
นี่ครับพี่น้องควายสีใหญ่นะครับเบิ่งบ่ยากครับพี่น้องเบิ่งกระดูกแข้งขาเพิ่นเด้อเพิ่นได้ใหญ่นะครับแล้วก็เนื้อหนังเพิ่นดีพร้อมครับ
เพื่อ มาแล้วช้างอุดรครับ
นี่ซื้อเป็นคู่จบเลยครับคุณต้น
แมนทั้งมีตัวเมียสองตัวครับตัวผู้ตัวหนึ่งเหลืองอารามเลยครับ
เนาะตัวเมียเนาะ นี่สองตัวนี้ครับ เก้าพันห้าร้อย นะครับ
แมนครับ
โอ้งามงามครับคลิปนี้เด็ดอีหลีครับ
เนี่ยคู่นั่นน่ะงามเลยล่ะครับ คนเอาตัวพอตัวนั้นเป็นพอพันธุ์ได้เลยไอ้
<laughs> ครับนี่เนาะคุณต้นเนาะเนาะ
นั่น แมนครับ แมนครับ
ลูกช้างอุดรนะครับ
ครับผม
ฟ้าแสดงว่าควายซูมูนี่เนาะคุณต้นเนาะราคาหลักพันนี่ได้ตัวดีเนาะ
ผมก็ เป็นตัวดีเลยไอ้อยู่นี่อยู่สูงสุดแค่เผือกเผือกสามตัวตัวละหมื่นนอกนั้นเก้าพันห้าลงมาหกพันห้าครับผมห้าพันห้าสี่พันห้าสามพันเก้าก็มีสองพันห้าก็มีครับผม
อืม คุณต้นครับราคาทุกมื้อนี้เป็นยังไงเนี่ยครับ
อะไรครับไอ้
ราคาทุกมื้อนี้เป็นยังไงเนี่ยครับ
ราคาทุกมื้อนี้ควายเริ่มขยับขึ้นแล้วครับยิ่งเป็นราคาควายหน่อยครับผมเขากะสิบ่ได้เบิ่งดอกว่าทุกมื้อนี้ที่คนมาซื้อก็บ่ได้เบิ่งว่ามันสวยมันงามบ่แต่ว่าสำหรับผมแล้วผมจะคัดแต่ตัวงามมาให้เลยผู้ใดที่เบิ่งช่องบ่าวต้อมหรือว่าแสวงฟาร์มหรือว่าติดตามฟาร์มผมแน่นอนครับว่าผมเอาลูกควายที่อ่าสายพันธุ์ดีๆเลือดสูงๆมาให้พ่อพี่น้องพัฒนาต่ออยู่แล้วครับ คลิปนี้บ่ควรพลาดเลยครับ
เนาะ
พูดแม่นครับบ่าวต้อมคลิปนี้บ่ควรพลาดเลยครับผมนี่คือส่วนจะคัดมาได้เลยครับคือเฮาก็ต้องย่างหาว่าตัวใดที่เฮาสามารถสิให้พ่อพี่น้องพัฒนาต่อได้บ่ให้เพิ่นเอาไปเวียดนามหรือว่าบ่ให้เพิ่นเอาไปขาเชือดเฮาก็สิไปให้พ่อพี่น้องที่ไป อ่าเลี้ยงต่อพัฒนาต่อครับผมให้มันได้เป็นควายใหญ่ครับผม
ครับ เนาะคุณต้นเนาะ
โอกาสดีนะท่านาทีท่องควายลูกหลอดลูกพอดีๆพอดังๆหลุดออกมาครับผม ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ครับฟ้าวโทรมาเลยครับผม ครับผม
ก็ถือว่าได้ของดีแล้วก็ได้ ทำบุญไปในตัวพร้อมเนาะ
แมนครับหลายหลายพอมือนี่หลายเลยครับมือนี่มีแต่ของเนี่ยจากหาพันหาตัวผู้ครับเนี่ย
อ๋อขาเพื่อนไหมครับ
ขาใหญ่แห้งไง ครับผม
<laughs> โอ้
ผู้หลาเบื้องหลังเพิ่นเปเรียบเสียบเลย
แสดงว่าเพื่อนเกิดจากแม่ใหญ่พ่อใหญ่ครับพี่น้อง
เนี่ยเนี่ยตัวเมียทั้งสองตัวเลยเก้าพันหากับหกพันหาเนี่ยครับเนี่ย ช้างอุดรนี่บักอันนี้บักบักผูช้างอุดรเก้าพันหาเมียน
ตัวนี้เนาะ เป็นพ่อพันธุ์ได้ครับตัวนี้
สามตัวนี่สุดยอดเลยครับเนี่ย
เออ จังสี่นะครับคุณต้นนี่ครับมัดเสี่ยงนะครับ
อันนี้หกพันห้าครับผมตัวเมียครับ
หกพันห้าเนาะ
แม่นี่หกพันห้าตัวเมีย
ไอ้หกพันห้าโอ้แต่หกพันห้างามเลยครับ
หกพันห้างามครับมือนี่มีแต่ของแท้เลยสวยๆเลยครับ
เนาะ หกพันห้าก็ไม่ได้แพ้ว่าเก้าพันห้าได้พี่น้องเพียงเพียงแค่ว่าอ่าความอ้วนเนาะเพิ่นก็บ่ได้ซ้ำกับเก้าพันห้าเนาะ
ครับ เขาอ้วนความงาม แมนความงามความอ้วนครับไอ้
เออครับแต่ว่าโครงสร้างกับมาดีกันครับ
โตซ้ำๆกันนั่นแหละครับแต่พูดถึงว่าเฮากันนี่จังสิ
แม่นครับ
หกพันห้าตัวผู้นี่หนาอ้วนๆจังสิหุ่นบักนั่นงามเฮียงไร
อืม
เก่าเจริญเอื้อนช้างอุดร
<laughs> โอ้ใครผมซื้อซื้อสิแล้วก็ต้นเนาะงามเนาะจบเลยเนาะ
แมนแมนใหญ่ เนี่ยเผือกเผือกแม่นี่กับเขาใหญ่หนา เผือกตัวเมียครับเนี่ย
โอ้ตัวเมียครับ
ตัวเมียหมื่นหนึ่งครับมีสามตัว
ควายอยู่นี่ประมาณสี่เดือนห้าเดือนขึ้นมาเขาต้น
แมนครับสี่เดือนห้าเดือนขึ้นเบิดเลยครับ
เนาะ รอดแล้ว
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วครับ
กินหญ้ากินฟางปกติแล้วเนาะ
ได้แล้วไอ้ละแมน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 ครับ
พี่น้องครับซื้อเป็นชุดเด้อค่อยคุ้มครับพี่น้องมี สวนเนาะผู้ต้นเนาะสวนลำไยสวนปาล์มสวนข้าวก็ว่ากันไปเนาะเอาไปปล่อยไว้เลยครับก็คือเป็นเครื่องตัดหญ้าในตู้เลยครับ
ครับ แมนครับ แมนครับ ครับอ่าตอนนี้นะครับราคาที่อยู่หน้าคอกตตอนนี้นะครับผมมี สองพันห้าร้อย เริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย เป็นตัวผู้ครับผมแล้วก็สิเป็นอ่าบักเผือกน้อย สามพันเก้าร้อย ครับผมแล้วก็สิเป็น สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย มีสามตัว ห้าพันห้าร้อย มีสามตัวครับผมก็สิเป็นสิบแล้วแล้วก็สิเป็น ลูกช้างอุดรงามๆครับ เก้าพันห้าร้อย มีผู้หนึ่งแม่หนึ่ง แล้วก็ หกพันห้าร้อย อยู่สิบตัวครับผม
ครับ
คลิปนี้ต้องฝากไว้พี่น้องว่าฟ้าวโทรครับ ฟ้าวโทรฟ้าวสั่งจองเลยครับเพราะว่ามันมีแต่ดีๆอย่างเสียครับ หกพันห้าร้อยเสียครับมีแต่ตัวดีๆใหญ่ๆเลยครับ คุ้มค่าเงินแน่นอนครับบ่ต้องครับ
เนาะผู้ต้นเนาะพี่น้องครับผมบอกเลยว่าคลิปนี้คุ้มค่าเงินสุดๆนะครับ
คลิปคลิปนี้ผม แม่นครับ คุ้มค่าเงินแน่นอนเลยครับ
สำหรับพี่น้องที่อยากเลี้ยงควายแต่ราคาหลักพันนะครับพี่น้อง
เนี่ยครับเนี่ย
ผมมองว่าถ้าเกิดอ้วนขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาเป็นราคาหมื่นกว่าเนาะ
ครับ แม่นครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือรุ่นนี้บ่ต้องไปห่วงว่าสิป้อนนมบ่ครับเพิ่นเพิ่นแยกได้แล้วเพิ่นใหญ่ขนาดนี้เราเพิ่นสามารถแยกนมได้แล้วครับผมอาจสิห้องมือสองมือครับผมแต่ว่านอกนอกจากนั้นก็สิแบบก็สิเงียบไปทักครับผมผู้ใดมองหาอยู่ว่าเอ๊มีเงินอยู่หลักหมื่นครับผมอยากได้
ครับ
ควายไปเลี้ยงครับผมเฮาเลี้ยงพัฒนาไปไว้ช่วงนี้หญ้ามันหลายครับฝนตกฝนลงครับหน้าให้หน้าหน้าครับหญ้าพ่อมีให้เลี้ยงครับผมอ่าตัวหนึ่งสองตัวใส่ใส่ใส่คอกไว้เพิ่นก็กินบ่หลายควายครับเพิ่นก็กินบ่หลายว่าจะมีน้ำให้เพิ่นนอนจักหน่อยก็ยังดีครับผม มีฟางมีหญ้าให้เพิ่นจักหน่อยเพิ่นก็อยู่ได้แล้วครับควายครับ ครับผมผู้ใดอ่าเป็นแนวทางสำหรับเกษตรกรงบหน่อยครับผม
ครับ
ครับผม
ครับพี่น้องครับคลิปนี้เนาะก็คือผมจะทายให้พี่น้องได้มาคร่าวๆเด้อ
ครับ ครับ
ถ้าเกิดพี่น้องนะครับเบิ้งหม่องไหนบ่ชัดเจนครับให้เบิ้งหน้าคอกกับทางคุณต้นดีสุดครับ
ครับ ครับ
คือควายทุกตัวที่พี่น้องซื้อไปเด้อ ผมขอแนะนำให้พี่น้องซื้อเป็นชุดครับ
ครับ
เพราะว่าซื้อหลายตัวก็คุ้มกว่าเนาะ
คุ้มกว่าครับเพราะว่าต้องบอกอีกพ่อพ่อแม่พี่น้องอีกอย่างหนึ่งคือว่าราคาที่ผมเปิดไปเนี่ยผมบ่ได้เปิดเอาอย่างกำไรหลายครับผมได้หลักร้อยครับผมอาศัยว่าขายให้พ่อพี่น้องไปหลายตัวผมก็รวมทำบุญไปนำให้ค่ารถนี่ให้พ่อพี่น้องครับออกเอาเองเด้อครับเด้อผมแนะนำว่าให้ซื้อหลายตัวถ้าซื้อหลายตัวแล้วค่ารถเพิ่นก็คิดซ้ำเก่ามันสิคุ้มค่าครับมันสิเฉลี่ยต่อตัวแล้วมันถึกมันสิหน่อยลงครับผม ถ้าผู้อยู่ทางไกลนะครับเด้อแต่ว่าผู้อยู่ทางไกลก็ก็สามารถตัวหนึ่งสองตัวสามตัวได้คือเอาครับผมแต่ว่าผู้อยู่ทางไกลผมแนะนำว่าให้เอาหลายตัวขึ้นนะครับหรือว่าสู้ค่ารถไหวกะอยากได้ตัวหนึ่งแต่ว่าสู้ค่ารถกับว่าเป็นหยังครับผมอันนั้นอยู่ที่ความพึงพอใจของลูกค้าครับผมสำหรับผมกับบ่าวต้อมก็คือเป็นซื้อให้เบิ้งครับผมว่าอ่าเขามีควายมานำเสนอ ผมกับเป็นคนขายครับผมกำไรบ่ได้หลายแน่นอนครับผมผมขายอาศัยว่าขายหลายตัวสู่ครับผมเอาหลายตัวแบ่งปันพี่น้องครับ ครับผมของดีราคาถูกนาทีทองครับ
ครับคุณต้นครับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณต้นหลายๆครับที่
<laughs> ครับผม ครับ ครับ
คัดของดีของงามเนาะ
ครับผม
ในราคาหลักพันที่พี่น้องสามารถจับต้องได้ครับ
ครับ
คุณต้นครับคลิปนี้สมีเนาะ
ครับผม
คลิปนี้ผมมาต้อมมาทางคุณต้นครับก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี